สวัสดีเพื่อนๆชาว Black Desert Mobile ทุกท่านกันด้วยนะครับสำหรับคลิปในวันนี้ก็จะเป็นคลิปอัปเดตประจำสัปดาห์ของวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสิบแปด นะฮะจะมีอะไรอัปเดตมาใหม่บ้างนะฮะก็ไปรับชมกันได้เลยนะครับ อัปเดตแรกนะฮะก็คือได้เพิ่มห้องสำหรับเข้า Nightmare Map Jade Star Forest นะฮะเพิ่มอีกหนึ่ง map นะครับซึ่งหลังจากอัปเดตวันนี้นะฮะก็จะไม่มีกำหนดพลังขั้นต่ำสำหรับเข้าแต่ละห้องแล้วนะฮะทุกห้องสามารถเข้าได้เมื่อพลังต่อสู้ สี่หมื่น ขึ้นไปนะครับ อัปเดตที่สองนะฮะในส่วนของการปรับ skill นะฮะในสัปดาห์นี้มีอาชีพที่ถูกปรับทั้งหมด ห้า อาชีพนะครับ แต่ก่อนที่จะไปดูอาชีพที่ปรับ skill นะฮะเราก็มาดู buff ติดตัวใหม่กันก่อนเลยนะฮะโดย buff นี้จะมีเฉพาะอาชีพ Paladin Tamer Awake Dragonier แล้วก็ Lethana เท่านั้นนะครับ buff นี้นะฮะก็จะมีชื่อว่า Sentence นะฮะคุณสมบัติของ buff นี้ก็คือเมื่ออาชีพทั้งสี่ที่มี buff โจมตีไปยังเป้าหมายนะฮะเป้าหมายที่ถูกโจมตีก็จะติด debuff ลด Max เอช พี ลง ห้าพัน หน่วยนะฮะส่วนผู้โจมตีนะฮะโจมตีไปยังเป้าหมายที่ติด debuff อยู่นะฮะก็จะฟื้นฟู เอช พี สามร้อยห้าสิบ หน่วยนะครับ buff นี้อยู่ได้ สิบ วินาทีนะฮะแล้วก็ cooldown ก็จะอยู่ที่ หกสิบ วินาทีนะครับแล้วก็สามารถใช้ได้แค่เป้าหมายเดียวเท่านั้นนะฮะแล้วก็ buff นี้ไม่สามารถใช้ได้ในสนามประลองนะครับ อาชีพที่ปรับ skill อาชีพที่หนึ่งนะฮะ Tamer Awake มีปรับทั้งหมด หก skill นะครับ skill Moonlight Tower นะฮะแล้วก็ Low Lineage นะฮะสอง skill นี้ก็ได้เพิ่มจำนวนการใช้งานเพิ่มขึ้นนะฮะจาก หนึ่ง ครั้งเป็น สอง ครั้งนะฮะแล้วก็ skill Low Lineage นะฮะก็ได้เพิ่มธาตุอาวแล้วก็ Surge เพิ่มเข้ามาใหม่ด้วยนะครับ skill เต่าเขียวนะฮะแล้วก็ skill เอกเว Chain Attack นะฮะสอง skill นี้ก็ได้เพิ่ม damage skill พี วี พี เพิ่มขึ้นนะครับแล้วก็ skill เต่าเขียวนะฮะก็ได้เพิ่ม Super Armor เพิ่มเข้ามาเมื่อใช้ skill ด้วยนะครับ skill A Riot of God นะฮะ skill นี้ก็ได้เอาธาตุอาวแล้วก็ Surge ออกไปแล้วนะครับ แล้วก็ skill โฟร์ Way God Dance Blue Dragon นะฮะ skill นี้ก็ได้เพิ่มเวลาของ Effect Super Armor ให้นานขึ้นด้วยนะครับ อาชีพที่สองนะฮะ Tamer สืบทอดมีปรับ skill เดียวก็คือ skill ที่สืบทอดมาจาก Tamer Awake นะฮะ skill นี้ก็ได้เพิ่ม damage skill พี วี พี เพิ่มขึ้นนะครับ อาชีพที่สามนะฮะ Paladin มีปรับทั้งหมด สาม skill นะฮะโดยทั้ง สาม skill นี้ก็ได้เพิ่ม damage พี วี พี เพิ่มขึ้นนะฮะแล้วก็ skill Brilliant Rush นะฮะ skill นี้ก็ได้เพิ่มการเคลื่อนที่เมื่อใช้ skill เพิ่มขึ้นด้วยนะครับ อาชีพที่สี่นะฮะดาคาเนียนะครับมีปรับทั้งหมดเก้า skill นะครับ โดยเจ็ด skill นี้นะฮะก็ได้เพิ่ม damage พี วี พี นะฮะแล้วก็บาง skill ก็ได้เพิ่มความเร็วแล้วก็ระยะในการโจมตีเพิ่มขึ้นนะครับแล้วก็ skill Lighting Zone นะฮะก็ได้เพิ่มเอฟเฟกต์ Super Armor เพิ่มเข้ามานะฮะแต่ไม่สามารถใช้ได้ในสนามประลองนะฮะแล้วก็ skill Consecutive Slash นะฮะก็ได้เอาธาตุอาวแล้วก็ Surge ออกไปแล้วนะครับ skill บินอย่าง Mark ธนันวิงนะฮะ skill นี้ก็ได้ลด cooldown ลงอีกหนึ่งวินาทีนะครับ แล้วก็ skill Blue Onslaught นะฮะ skill นี้ก็ได้เพิ่มความเร็วในการไล่ skill แล้วก็ระยะในการโจมตีเพิ่มขึ้นนะฮะแล้วก็ได้เพิ่มธาตุอาวแล้วก็ Surge เพิ่มเข้ามานะฮะแล้วก็ได้เพิ่มเทคโนโลยี Flash Leap นะฮะที่เมื่อเปิดใช้ก็จะเพิ่มระยะในการเคลื่อนที่เพิ่มขึ้นด้วยนะครับ อาชีพที่ห้านะฮะเลธานานะฮะมีปรับทั้งหมดสี่ skill นะครับโดยสอง skill แรกก็จะเป็นการเพิ่ม damage skill พี วี พี เพิ่มขึ้นนะครับ แล้วก็ skill A Sharp Declaration นะฮะก็ได้เพิ่มเชื่อมโยงกับ skill Whirling Tyranny นะครับ และ skill สุดท้ายนะฮะ The Law That Split the Earth นะฮะ skill นี้ก็ได้เปลี่ยนเอฟเฟกต์ skill เป็นการด้านหน้าแล้วก็ Super Armor ด้านหลังแทนนะฮะแล้วก็เพิ่มเอฟเฟกต์ฟื้นฟู เอช พี เมื่อใช้ skill ด้วยนะครับ อัปเดตที่สามในส่วนของบอสศาลาสีดำในสัปดาห์นี้ก็ได้เพิ่มความยากระดับเจ็ดให้กับบอสทั้งสามตัวนะฮะได้แก่เสือซันกุลทหารไม้ไผ่แล้วก็ดูออกซีนี่นะครับและเมื่อกำจัดบอสทั้งสามตัวในระดับที่เจ็ดได้แล้วนะฮะก็จะได้รับเป็นอีโมติคอนรูปเสือเหนื่อยแบบนี้นะครับสำหรับคลิปวิธีตีบอสทั้งสามตัวนะฮะผมก็จะทำมาให้ดูอีกครั้งในภายหลังนะครับ อัปเดตที่สี่นะฮะกิจกรรมป้องกันหมู่บ้านเอลนะฮะก็ได้เปลี่ยนแปลงของรางวัลเล็กน้อยนะฮะโดยสามารถดูได้ตามตารางนี้เลยนะครับ อัปเดตที่ห้านะฮะในส่วนของ ยู ไอ แล้วก็อื่นๆนะฮะก็ได้เพิ่มปุ่มกราฟเพิ่มเข้ามานะฮะที่จะแสดงการเติบโตของตัวละครในแต่ละปีนะฮะแล้วก็เพิ่มปุ่มแชร์อุปกรณ์สวมใส่ทั้งหมดในช่องแชทด้วยนะครับ และในการอัปเกรดโทเทมนะฮะก็ได้เพิ่มปุ่มกู้คืนในการอัปเกรดนะฮะโดยจะใช้โทเทมตกผลึกจำนวนหนึ่งในการกู้คืนนะครับแล้วก็ในการบวกโทเทมบวกเจ็ดไปบวกแปดนะฮะถ้าล้มเหลวก็จะใช้โทเทมตกผลึก หนึ่งหมื่นเก้าพัน ชิ้นในการกู้หนึ่งครั้งนะฮะซึ่งถือว่าเยอะมากๆเลยนะครับส่วนตัวคิดว่านะฮะบวกแบบปกติก็จะน่าจะดีที่สุดนะครับ เราก็มาดูกิจกรรมใหม่กันต่อเลยนะฮะกิจกรรมที่หนึ่งนะฮะ Seven Anniversary Festival Memory Guide นะฮะกิจกรรมนี้ก็จะมีสมุดสะสมกิจกรรมมาให้ได้ทำกันนะฮะโดยจะใช้ไอเทมทั่วๆไปที่สามารถหาซื้อได้นะครับแล้วก็เมื่อสมุดสะสมเล่มนั้นๆสำเร็จนะฮะก็จะรับเป็นถาดสีต่างๆนะฮะแล้วเมื่อเก็บครบทั้งสี่สีนะฮะก็จะสามารถแลกต่อกาวัตถุโบราณโกลาหลได้นะครับ กิจกรรมที่สองนะฮะ Remembering the March First Independent Movement นะฮะกิจกรรมนี้ก็จะมีภารกิจรายวันมาให้ได้ทำกันนะฮะโดยภารกิจก็คือเข้าเกมหนึ่งครั้งนะฮะแล้วก็กำจัด monster ให้ครบตามที่กำหนดนะฮะก็จะสามารถกดรับรางวัลได้นะครับ กิจกรรมที่สามนะฮะ ซี เอ็ม Lemon Diamond นะฮะกิจกรรมนี้จะให้เพื่อนๆนำเพชรที่ drop จาก monster ทั่วไปหรือการรวบรวมต่างๆนำมาแลกกล่องไอเทมเพชรเพื่อรับไอเทมนะครับ กิจกรรมที่สี่นะฮะ Seven Anniversary Festival Commemorative Shop Open นะฮะกิจกรรมนี้ก็จะมีร้านค้าพิเศษมาให้ได้ซื้อกันนะฮะโดยจะใช้แต้มไมล์แต้มความร่วมมือแล้วก็มุกในการซื้อนะครับ กิจกรรมที่ห้านะฮะ Order Book with Narc Blessing Issue นะฮะกิจกรรมนี้ก็จะมีใบเพิ่มโอกาส drop สิบเปอร์เซ็นต์มาแจกนะฮะโดยสามารถใช้ได้ทุก map เลยนะฮะรวมถึง map หิมะทะเลทรายแล้วก็ดินแดนเซเลคานนะครับ กิจกรรมที่หกนะฮะ March Attendance Sheet นะฮะกิจกรรมนี้ก็จะมีไอเทมมาแจกฟรีกันทุกวันนะฮะแล้วก็จะ reset รับไอเทมทุกวันเวลาสี่ทุ่มนะครับ ในส่วนของ Hot Time แล้วก็คูณเซิร์ฟประจำสัปดาห์นี้ก็จะมีวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์นะฮะก็จะแจกใบ อี พี drop หนึ่งร้อยถึงสองร้อยเปอร์เซ็นต์เริ่มเวลา สิบโมงเช้าและสี่โมงเย็นนะฮะโดยจะสามารถรับได้ทางจดหมายนะครับส่วนคูณเซิร์ฟนะฮะก็จะมีในวันเสาร์แล้วก็วันอาทิตย์โดยจะคูณ อี พี drop สามร้อยเปอร์เซ็นต์เริ่มเวลา สิบเอ็ดโมงเช้าถึงบ่ายสองนะครับ ก็จบลงแล้วนะฮะสำหรับคลิปอัปเดตประจำสัปดาห์นี้นะฮะถ้ามีแปลผิดพลาดตรงไหนก็ต้องขออภัยเพื่อนๆมาณที่นี้ด้วยนะครับเพื่อนๆสามารถดูรายละเอียดของแพทวันนี้ได้ที่ลิงก์ใต้คลิปเลยนะฮะสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ